สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะเจอเจอกันอีกแล้วกับน้องเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พบเจอกับเอมมี่นะคะ เอมมี่ก็ต้องพารถสวยๆมาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะคะ วันนี้เอมมี่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ สำนักงานใหญ่ค่ะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ วันนี้เอมมี่นะคะพามาเดินดูรถครอบครัวนะคะสไตล์เอมมี่เลยนะ พาเดินดูทุกคันนะคะในโซนรถครอบครัวนะคะ ในโซนของรถที่พร้อมขายนะ รถของเรานะคะก็จะมีเป็นแบรนด์หลักซะส่วนมากค่ะนะคะ มิว เอ็กซ์ Fortuner Pajero นะคะก็มีคละปะปนกันไปนะคะพี่ของเราทุกคันนะคะเป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะคะประวัติศูนย์นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักค่ะ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสี ไม่มีกรอไมล์ไม่มีตัดต่อตัดแต่ง ไม่ย้อมแมวขายคุณลูกค้าแน่นอนค่ะพี่ ของเรานะคะคัดรถสวยๆเข้ามาให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะ บอกเลยว่ารถคันของเรานะคะคุณภาพดีแน่นอนนะคะ การันตีด้วยยอดขายจากบริษัทเพชรยนต์นะคะ เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ คันค่ะพี่นะ นี่เลยสำหรับใครท่านใดนะคะหารถครอบครัวนะคะสภาพสวยๆไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ เอมมี่พามาดูรถกันค่ะพี่ นี่ก็จะเป็นไฟแนนซ์กรุงศรีนะคะ <laughs> จัดทุกคันดันทุกเคส โอเคนะ ท่านใดนะคะสนใจรถรุ่นอะไรนะคะ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะพี่รถของเรานะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเนาะผ่อนเริ่มต้นเดือนละนะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเริ่มต้นเลยนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะ ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะของเราเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ตามเครดิตคุณลูกค้าส่วนใหญ่เลยนะคะ ท่านใดนะอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อรถได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะคะ ถึงหน้าบ้านท่านเลยนะ ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยค่ะพี่ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูคันนี้กันก่อนนะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ สามจุดศูนย์ Ultimate รุ่นท็อปขับสี่ค่ะพี่ ตัวรถสีขาวค่ะนะคะ คันนี้เหมือนจะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะ ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทค่ะพี่ สภาพรถด้านนอกด้านในบอกเลยว่าสวยงามแน่นอนนะคะ รถมือเดียวนะ รถใช้งานมือเดียวนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักเข้ามาขายแน่นอนค่ะพี่ เห็นหรือเปล่า นี่สภาพด้านในพี่ดูนะ เดิมๆโรงงานเลยค่ะนะคะ ภายในนะคันนี้ใหม่เอี่ยมเดี๋ยวขอดู ป้ายราคาแป๊บหนึ่ง คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ ไมล์ห้าหมื่นนะ เป็น สามจุดศูนย์ Ultimate โฟร์ Wheel นะคะ นี่เลยนะ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทค่ะพี่ เนาะ ด้านในให้ออปชั่นมาจัดเต็มแล้วนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ พี่ได้เป็นตัว Adaptive Cruise Control นะคะ ปรับเปลี่ยนความเร็วแปรผันตามคันด้านหน้านะคะ ได้มาครบแล้วนะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็นี่เลยเป็นตัวชุดแต่ง Freeform สวยๆเลยค่ะพี่คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ รถมือเดียวไมล์ห้าหมื่น หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะพี่ ใครอยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะพี่นะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะนะ คันนี้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ สองสามสามแปด ลาดลีนะคะพี่อ่า มาดูอีกคันหนึ่งดีกว่าค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่สนใจนะ มิว เอ็กซ์ หน้าใหม่นะคะ แต่ต้องการอยากได้นะคะ รถ มิว เอ็กซ์ Minor Change เนาะโฉมใหม่ที่ราคาถูกลงประหยัดประหยัดนะคะ ไม่ถึง เก้าแสน คันนี้เลยค่ะพี่ Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Active นะคะ ตัวรถปี สองพันยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม นะ เหมือนจะมาอยู่ประมาณ สี่หมื่นห้าหมื่น โล คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดเก้าเก้า ค่ะ ซื้อสดได้เนาะจัดนั้นก็ได้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ออปชั่นมาไม่ขี้เหร่นะคะ นี่เลย ให้ดูด้านในกัน นี่ค่ะ ด้านในนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่เนาะตรงสเปคของเขานะคะ Active นะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะ นี่เลย เดิมๆโรงงานมีที่วางแขนภายในก็จะเป็นวัสดุอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว Low เนาะมีหน้าจอมีกล้องถอยให้นะคะ แอร์ระบบอนาล็อกเกียร์ออโต้นะ เบรกมือไฟฟ้านะคะ นี่เลยพวงมาลัย multifunction สวยๆเลยค่ะ คันนี้นะคะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดเก้าเก้า พี่จบราคานี้ได้เลยนะ จัดแนนดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สวยมากนะป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะ สี่ แปดสี่หกสาม นครนายกนะคะ หรือใครนะคะต้องการอยากได้งบที่ถูกลงมากว่านี้อีกค่ะ นี่เรามีคันนี้นะ ปี สองพันยี่สิบ เป็นรุ่นพิเศษนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า The Onyx ค่ะนะคะ ตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ไมล์แสนกลางๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ตลอดสัญญา ตัวรถสีขาวมุก ได้เป็นชุดแต่ง The Onyx นะคะ ชุดแต่งตัวกระจังหน้าเป็นรมดำนะ แล้วก็ตัวชุดกันชนหน้าหลังสีดำตัดกับสีขาว สวยงามเลยค่ะพี่ จะได้เป็นเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ รุ่น The Onyx ตัวรถปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นรถปลดระวางนะ รถปลดมานะคะ เข้าศูนย์ตรวจสอบทุกระยะสภาพโดยรวมสวยเลยพี่ พวงมาลัยหนัง multifunction มาพร้อมกับตัว Paddle Shift แล้วก็ Cruise Control ค่ะ ตัวเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ มีตัว Navi แอร์ระบบออโต้ค่ะ เกียร์ออโต้ ตัวเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะคะ นี่เบาะหนังสีดำ สภาพสวยเลยคันนี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดเก้าเก้า ค่ะพี่ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ รถสวยโครงสร้างเดิมโรงงานเลยนะ สภาพดีคัดเกรดแน่นอนคันนี้นะ รถมือเดียว อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีเข้ามาขายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ นี่ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะหนึ่งสองสามเจ็ด กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันนะคะได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยค่ะพี่สภาพสวยเลยนี่ เจ็ดเก้าเก้า ซื้อสดก็ได้จัดแน่นก็ได้นะคะด้านหลัง นะมีตัวมีตัวจอกลางให้นะคะนี่เหมาะกับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอเนกประสงค์ค่ะคันนี้นะคะ จัดไปเลยพี่เจ็ดเก้าเก้า นะตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะเจ็ดเก้าเก้าเหมือนกันนะคะตัวรถปีสองพันยี่สิบไมล์แสนกิโลแต่เหมือนคันนี้ติดจองแล้วนะจ๊ะพี่ของเรามาไวไปไวแน่นอนนะคันนี้ นี่ไมล์หนึ่งแสนกิโลค่ะตัวรถปีสองพันยี่สิบนะคะ หนึ่งจุดเก้า Dionic ผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะคะราคานี้นะฟรีดาวน์นะคือเลทฟรีดาวน์นะคะ คันนี้นี่คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ขับสองนะคะ Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี ขับสอง ปีสิบแปดนะคะ ไมล์ เก้าหมื่น อ๋อตัวนี้เป็นตัวขับสี่ สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ขับสี่นะคะราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดเก้าเก้า ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะผ่อนประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดสัญญาค่ะ นี่เลยสภาพสวยเลยค่ะพี่ พี่ดูนะจ๊ะ อ่ะไมล์ เก้าหมื่น นะ Toyota Fortuner ท่านใดสนใจนะคะติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะหายากนะคะสเปคนี้นะ สองจุดสี่ โฟร์ wheel นะตัว Sigma โฟร์ ขับสี่นะคะนี่โลโก้ Sigma โฟร์ Toyota Fortuner นะคะป้ายทะเบียน เก้าแปดศูนย์หนึ่ง นะประตูด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้าค่ะ แค่คลิกพอจบ นี่รถสีดำนะสีเดิมโรงงานรถมือเดียวประวัติศูนย์นะคะตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ ภายในเป็นเบาะน้ำตาลนะคะเบาะหนังน้ำตาลของเดิมนะเบาะด้านหลังแถวสุดท้ายก็จะพับเก็บขึ้นอย่างนี้ นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะพี่อย่างตัว มิว เอ็กซ์ ก็จะพับเรียบเลยนะเก็บของปูปิกนิกได้นะคะอย่างตัว Fortuner ก็จะพับขึ้นเนาะดีคนละแบบค่ะอยู่ที่ใครชอบนะคะนี่ตัวนี้ สองจุดสี่ วี Sigma โฟร์ สีดำสนใจนะคะกริ้งกลังมาได้เลยจ้าไม่ต้องห่วงนะเอมมี่ยินดีค่ะปรึกษาทุกท่านอยู่แล้วนะคะ มาดูอีกคันหนึ่งนะคะเป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะคันนี้นะเป็นตัว โฟร์ ดับเบิลยู ดี ตัวรถปี สิบแปด ค่ะราคา แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทท่านใดสนใจนะคะเรามีตัวประกันเครื่องเกียร์แถมให้หนึ่งปีนะคะเข้าศูนย์บริการนะซื้อมิตซูเข้าศูนย์มิตซูซื้อโตโยต้าเข้าศูนย์โตโยต้าซื้ออิซูซุเข้าศูนย์อิซูซุเลยนะหนึ่งปีจัดไปค่ะพี่นี่ ท่านใดสนใจไหมจ๊ะสำหรับตัวนี้นะคะ Mitsubishi Pajero Sport ตัวท็อปนะ สองจุดสี่ จี ที Premium นะคะสีเทาดำได้เป็นตัวเซ็นเซอร์รอบคันทั้งหมดเลยนะสภาพดีเลยมาพร้อมกับตัวล้อแม็กขอบยี่สิบนะคะเจ้าของเดิมจัดแม็กแต่งทรงมาให้เรียบร้อยเลยสวยๆเลยพี่เป็นกึ่งรถ พี พี วี นะคะแล้วก็สายซิ่ง ด้านในออปชั่นให้มาจัดเต็มแล้วนะคะสำหรับตัวพวงมาลัยมีตัว Adaptive Cruise Control นะคะ แล้วก็ตัว Paddle Shift นะสำหรับคันนี้นะคะอ่า Push Start นะคะ Blind Spot Monitor เนาะนี่เลย พี่ดูนะคะ สภาพดีเลยนะสำหรับตัวปาเจโร่ไมล์แสนสองนะคะ ไมล์หนึ่งแสนสองหมื่นกิโลนะรถ มือเดียวป้ายแดงสภาพดีคัดเกรดนะคะด้านหลังมีจอกลางให้นะมีจอกลางให้ก็เป็นตัวแบนรองของแข็งนะคะที่น่าใช้งานนะคะบอกเลยว่าไม่ขี้ริ้วขี้เหร่แน่นอนขับปาเจโร่นี่ตัวไฟท้าย แอล อี ดี เส้นยาวอย่างนี้ นะจ๊ะ ดูตัวเซ็นเซอร์สอง สี่ หก นะคะเซ็นเซอร์ทั้งหมดด้านหลังหกตำแหน่งด้านหน้าอีกหกตำแหน่งเป็นสิบสี่จุดนะคะนี่ สวยๆเลยค่ะพี่น่าใช้งานนะสำหรับตัวปาเจโร่ด้านหลังนี่เป็นประตู manual อยู่นะคะ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากได้อยากเป็นเจ้าของนะติดต่อน้องเอมมี่มาได้เลยค่ะพี่ยินดีรับใช้นะคะยินดีให้บริการนะคะเรื่องการดูรถเรื่องการซื้อรถนะจ๊ะพี่นะนี่ประทะเบียนนี้นะคะสี่สองศูนย์ห้ากรุงเทพมหานครนะคะใครอยากได้ นะกดติดตามโทรได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีไลน์ให้นะจ๊ะอ่า มาดูคันนี้กันบ้างดีกว่าแรกที่มีหนึ่งคันที่น่าใช้งานนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี Sigma โฟร์ โฟร์ ดับเบิลยู ดี นะคะไมล์ หกหมื่นสองพัน กิโลกับราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะตัวรถปี สิบเก้า รถสีเทาดำนะคะนี่ตัว สองจุดสี่ Sigma โฟร์ รถน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นนะจ๊ะรถสวยโครงสร้างเดิมนะไมล์เดิมแน่นอนไมล์แท้โรงงานแน่นอนค่ะพี่ตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคันของเราบุ๊กสวิตมีให้คุณลูกค้าตรวจสอบได้ครบหมดเลยนะคะสำหรับด้านในนะคะได้เป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อมกับตัว paddle shift นะคะแล้วก็ตัว cruise control ค่ะนะนี่เลยไมล์ หกหมื่นสองพัน กิโลไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะจ๊ะ ตัวหน้าจอเดิม Toyota มีตัว Navi นะคะระบบนำทางแม่นยำได้เป็นแอร์ระบบออโต้เกียร์ออโต้ค่ะคอนโซลกลางตกแต่งลายไม้สวยงามตัวเบาะไฟฟ้าปรับคู่หน้าเลยนะคะเบาะหนังสีน้ำตาล สภาพสวยเลยนะคะสำหรับ Fortuner สองจุดสี่ ขับสี่คันนี้นะคะใครอยากเป็นเจ้าของนะติดต่อหาน้องเอมมี่นะคะ ได้เลยด้านล่างใต้คลิปมีลิงก์ไลน์อยู่กับเบอร์โทรนะจ๊ะนี่ สีเทาดำรถน่าใช้งานนะคันนี้ นะคะ รถเจ้าของเดียวนะเจ้าของเดียวผ่านมามือเดียว นะรถไม่ช้ำแน่นอนนะคะนี่ พี่ดูสภาพดีสุดๆนี่ค่ะเห็นไหมคะตัวโครงสร้างนะโครงสร้างเดิมๆโรงงานแน่นอนค่ะพี่อยากให้คุณลูกค้านะคะเข้ามาลองชมรถด้วยตัวเองนะคะมาทดลองขับได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะมาหาน้องเอมมี่ได้เลยนะโดยประสบการณ์งานขายที่เพชรยนต์ห้าปีนะคะจบทุกคันดันทุกเคสแน่นอนพี่นี่สวยๆเลยคันนี้นะคะสนใจรีบติดต่อหาหนูได้เลยนะจ๊ะ มาดูคันนี้กันหน่อยนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner สองจุดสี่ วี สีขาวมุกนะคะขับสองปี สิบแปด นะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ รถสวยๆเลยนะ โครงสร้างเดิมๆโรงงานนะ สภาพดีคัดเกรดอีกหนึ่งคันนะคะ นี่เลยค่ะพี่ เห็นไหมคะด้านใน สภาพใหม่เอี่ยมนะ ไม่มีรอยช้ำนะ ตัวเบาะไม่แตกไม่ขาดไม่ยับนะคะสภาพด้านในไม่โทรมแน่นอนค่ะพี่ พี่ดูเลยนะคะ รถ Toyota Fortuner คันนี้นะ ใครไปอยากเป็นเจ้าของนะคะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยนะ มาเลือกชมมาลองขับมาลองดูได้นะคะ ที่ เพชรยนต์นะเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งกรุงเทพมหานครค่ะพี่ พี่ดูเลยค่ะนะคะ รถสวยๆเลยนะคันนี้นะ ใครท่านใดอยากได้ไหมจ๊ะถ้าอยากได้นะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่ นี่ สีขาว มาดูกันตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดแปด ขับสองนะคะ สองจุดแปด ขับสอง นะคันนี้ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา เก้าแปดเก้า นะ ราคา เก้าแปดเก้า คันนี้เป็น สองจุดแปด ขับสี่ นะคะ สองจุดแปด ขับสี่ พี่ ด้านในตัว สองจุดแปด ขับสี่ จะเป็นเบาะหนังสีส้มชามัวนะคะ นี่เลย รถสภาพสวยๆเลยค่ะพี่ ด้านในเห็นไหมคะ ใครอยากได้นะ ติดต่อหาน้องเอมมี่ได้นะคะ พี่ดู รถไม่ช้ำนะ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เรามีรถให้พี่เลือกมากมายหลายคันเลยค่ะพี่ เข้ามาพูดคุยกัน นะคะ สวยๆเลยนะ รถของเราคัดเกรดทุกคันนะคะ รถอุบัติเหตุชนหนักเราไม่รับเข้ามาขายนะคะ นี่คันนี้นะคะเป็นอ่า Isuzu Mu X นะคะ หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ รถสวยๆเลยค่ะพี่ ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลนะคะ ไมล์แสนสี่เท่านั้นนะ นี่พี่ดู ด้านในคือกลิ่นหอมมากๆ นี่ค่ะ อยากเป็นเจ้าของไหมคะ ถ้าอยากเป็นเจ้าของนะจ๊ะ มา มาหาน้องเอมมี่ได้เลยค่ะพี่ มาเลือกชมมาลองขับ มาดูรถตัวจริงได้หรือลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะจ๊ะ อ่ะ คันนี้นะคะ คันนี้ก็จะเป็นตัว Toyota Fortuner นะคะ สองจุดแปด ใช่ไหมคันนี้ สองจุดแปด อ่ะ สองจุดแปด อ่ะ ไม่ใช่ค่ะ คันนี้ สองจุดสี่ ขอโทษทีมันมี สองคัน คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ วี ขับ สอง ปี สิบแปด นะคะ ราคา แปดแส ห้าหมื่นเก้าพัน บาท แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ได้เป็นเจ้าของ Toyota Fortuner นะคะ รุ่นนี้นะรถปลดระวางของหน่วยงานธนาคารออมสินกสิกรนะคะ รถไม่มีช้ำประวัติศูนย์ทั้งหมดเลยพี่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาทตลอดสัญญานะจ๊ะอ่ารายได้ สามหมื่น บาทมาเลยพี่ ซื้อคนเดียวจบได้เลยนะคะ ไม่ต้องกู้ร่วม ไม่ต้องค้ำให้ยุ่งยาก มาหาน้องเอมมี่ได้เลยที่บริษัทเรานะจ๊ะ นี่ พี่ดู รถสวยๆเลยค่ะนะคะ ไปทะเบียนนี้ เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ หรือใครนะคะต้องการอยากได้รถครอบครัวเครื่องเบนซิน นี่เลยคันนี้เลยพี่นะคะ Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด เบนซินโฉมแชมป์ปี สิบสาม นะคะ รถ สองจุดเจ็ด เบนซินนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แปดเก้า พี่ซื้อสดจัดไปเลยราคานี้ สี่แปดเก้า นะ ปังๆ รับไปเลยพี่ สี่แปดเก้า มา หรืออยากได้ราคาไหนทักมาพูดคุยกันได้เลยนะจ๊ะ นี่ สวยๆเลยคันนี้นะ สองจุดเจ็ด เบนซินนะคะ ตัวรถปี สิบสาม นะอ่า หรือใครนะคะต้องการอยากได้ Isuzu Mu เซเว่น เราก็มีนะจ๊ะ คันนี้นะ ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท Isuzu Mu เซเว่น สามจุดศูนย์ Choice นะคะ วี จี เอส ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ ไม่สองแสนเนาะ สามเจ็ดเก้า ค่ะพี่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สวยๆเลยนะคะ สภาพดีนะ รถไม่มีอุบัติเหตุ คันนี้นะคะ เป็น สองจุดสี่ สองจุดแปด คันนี้ สองจุดแปด อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวดูสักครู่นึง สองจุดแปด นะคะ นี่ ท่านใดสนใจนะจ๊ะ อยากได้นะคะ คันนี้เป็น สองจุดแปด เนาะ สองจุดแปด V ขับสอง ปี สิบแปด นี่เลยค่ะพี่ อยากได้รุ่นไหนนะจ๊ะ คอมเมนต์พูดคุยกันนะ พูดคุยกันได้เลย อยากมาชมรถตัวจริงนะคะ อยากมาลองขับ มาหาเอมมี่ได้เลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ รถของเราคัดเกรดทุกคันแน่นอน มาแล้วนะคะ ติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะ พี่ด้านล่างใต้คลิปมีเบอร์โทรเอมมี่อยู่นะคะ ศูนย์เก้าหก เจ็ดสองห้า สองเจ็ดสามหก ค่ะพี่ ศูนย์เก้าหก เจ็ดสองห้า สองเจ็ดสามหก ค่ะ ด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีเบอร์โทรกับลิงก์ไลน์ให้ชัดเจน add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะพี่นะ ใครอยากได้รุ่นไหนทักไลน์มาโทรมาได้เลยนะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะพี่ไม่ต้องเกรงใจจ้า โอเค ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็อ่า subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่นะคะ รีวิวอะไรให้ดูอีกติดตามชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ